อ้วน อ้วน อ้วนอ้วน อ้วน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  อ้วน พี่เจียวกูจุกเลยจุกเลย พี่เจียวเจียวเจียว พี่เจียวเจียวเจียว หน้าตาแบบ หมาเจียวสุดอ้วนและเนื้อย่นและเนื้อเยอะ และอ้วนที่สุดในโลกและพุงย้อยและพุงเยอะ และพุงกลางกินเยอะ ส่วนหมาหมอนเป็นสเต็กที่เดินได้ กินได้ด้วยนี่สเต็กสเต็กบางทีก็กินสเต็กเอง หม่อนนอนได้ยังไงอ่ะ นอน เลยหม่อน <laughs> ลากที่นอน ลากที่นอนมาเลย หมาหม่อน อ้วนอ้วนเหรอวะอ้วนอะ หม่อนบอกว่านอนอยู่ดีๆก็มีคนลาก <laughs>